สวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่น้อง บ่าวดาพาเลาะทุ่งมาอีกแล้วครับผม มาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกคือเก่า มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดเหยื่อเขียด หมายซ้ำหมายเก่าครับผม ซ้ำหมายไอ้ป่าบัวหม่องเก่าที่มาอาทิตย์ที่แล้วพี่น้อง น้ำก็บ่ขึ้นบ่นั่นดอกครับ ผมใส่เสร็จแล้วตอนมาฮอด ตอนแรกว่าสิถ่ายใส่ให้พี่น้องเบิ่ง ฝนมันครึ้มมา โอ้ย ย่านฝนตก ผมก็เลยบ่กล้าเอากล้องออกมา บาดนี้ก็เลยใส่ไปแล้ว บ่มีนั่นครับ บ่มีฝนซ้ำ ก็เลยอ่ะ นี่ผมใส่นี่พี่น้อง เห็นบ่ ดวงเบ็ดผม ไกลโพดบ่ นี่ครับผม นี่ครับผม เสียบค้างจังซี่ครับผม เนี่ย เสียบค้างสิเลยนะ เบ็ดฉลามดำเบอร์ 20 ครับผม ใหญ่สุดเลย จังค่อยสิเอาปลาอยู่ครับผม ปลาน้อยก็ติด ปลาใหญ่ก็ติด นี่แหละ ใส่จากแก่ทั้งพุ่นครับ แก่ทั้งพุ่น เรื่อยๆ เรื่อยๆ มานี่ โอ้ยครับ ไปนำคันนาคันนี้ ไปสุดพู้นละ ของเก่า 30 หลังพี่น้อง 30 หลัง ใส่เสร็จแล้วมันก็บ่ค่ำเทื่อ ผมก็สิทำยามเบิ่งจักรอบ นั่งเล่นยามเบิ่งรอบนี่ เขียดเหลืออยู่ครับผม เขียดผมเหลืออยู่ นี่ ดอกแดกดอกแดก เขียดอีโม เหลืออยู่ประมาณเกือบ 10 โตพู้นละ นี่ล่ะพี่น้อง ใส่ไปนำนี่ล่ะ 5 โมง 6 โมงแล้ว กำลังสิ 6 โมงแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าแดดมันก็ยังแจ่มๆ อยู่ นี่แหละ อาทิตย์ที่แล้วมันขนาดเด้อพี่น้อง นี่ปลามันบ่อนบุบบับบุบบับอยู่ในป่าบัวน้ำตื้นๆ นี่ครับ ลองเบิ่งว่าอาทิตย์นี้สิหมานคืออาทิตย์ที่แล้วบ่ เอา ผมสิพายามเบิ่งจักรอบพี่น้องก่อนกลับบ้าน นั่นก็จังค่อยติดตามบัดยามครับผม อ่ะ เจอกันบัดยามครับ ครับ กี่ย่างยามเบิ่งจักหน่อยไปทางพุ่น มีแต่ตีหล่อนพี่น้อง แต่ว่าบ่ติดจักตัว ทางนี้ก็เป็นไง นี่ เหยื่อยังอยู่พี่น้อง เหยื่อยังอยู่ครับ ถ้าเบิ่งทางนี้ ปลาสวบดีๆ เด้อพี่น้อง สวบอยู่ในป่า บัวบัวบัว เป็นตาหวังอยู่ดอกครับพี่น้อง เป็นตาหวังอยู่ ว่ามื้อเช้าสิเป็นจั่งใด น่าสิหมานอยู่นะ หลังนี้ก็ตีหล่อนไปรอบนึงแล้วเนี่ย ลองเบิ่งครับ ฟังทางพี่ ท้ายสุดหลังนี้ ท้ายสุดอยู่หลังนี้ครับ นี่ บ่ตี ตอนนี้ครับผม เอา ว่าจั่งใดก็มื้อเช้าจั่งค่อยลุ้นไปพร้อมๆ กันดีกว่าครับผม แลงนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวย่างกลับ ถ้ามีเหตุการณ์หยังดีถ่ายเบิ่งนะครับผม ถ้าบ่มีก็เอาไว้มื้อเช้าเทื่อเดียวครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง ก็บ่เช้าปานใดแล้วล่ะ 6 โมงละ แจ้งจ่างป่างครับผม ไป มาลุ้น มายามเบ็ดนำกันครับผม มาลุ้นนำกันว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใด มาฟังทางพี้ก่อน จั่งค่อยกลับไปทางไอ้ป่าบัวสดครับผม ทางพี้ป่าบัวแห้งก่อน ยามมาลุ้นนำกัน พาพี่น้อง เอ้า หลังนี้หล่อน สิพาพี่น้องมาย่างยามซะก่อนนะครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็บ่มีหยัง บ่มีเหตุการณ์หยัง บ่ถืก บ่ ก็เลยมาเบิ่งเช้าเทื่อเดียว อ่ะ ลุ้นกันไปครับผม มื้อนี้สิมีลุ้นบ่ หลังที่สองเอ้า อยู่บ่เนาะพี่น้อง อยู่บ่เนาะ อ๋อ ตัว โอ้โห โอ้โห อยู่ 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 หลังนี้ อาทิตย์ที่แล้วก็ถืกตัวบักใหญ่เลยครับ อาทิตย์นี้ก็ยังถืกอยู่ เอ้า มีลุ้นแล้วพี่น้อง มีลุ้นแล้ว มีลุ้นแล้ว ตัวสวยเลยพี่น้องนะ ใส่สวยแล้วครับผม นี่แต้มแรกมาแล้วครับผม ใส่สวยๆ เลยนี่ เออ แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง ใส่สวยๆ เลย ถืกอยู่หม่องเก่า ถืกอยู่หม่องเก่าพร้อมผม โอ้ หมานอยู่ดอกพี่น้อง ถืกอยู่หม่องเก่า อันนี้ใส่ลูกกบเพิ่นเด้เนี่ย บ่แม่นเขียด บ่แม่นเขียดอีโม่เด้เนี่ย อันนี้ใส่ลูกกบเพิ่นเด้อพี่น้อง มาแล้ว แต้มแรก แต้มแรกมันๆ ครับพี่น้อง ไป เบิ่งหลังต่อไปกันครับพี่น้อง หลัง เป็นตาหมานอยู่นะ เบิ่งหลังนี้เป็นไง โอ้ ตีหล่อนเบิดพี่น้อง ตีเงี้ยหล่อนเบิด เดี๋ยวจะย่างกลับ จะย่างเก็บกลับมาครับ ย่างลุ้นมึงซะก่อน ขากลับจึงเก็บ พุ้นนะ โอ้ ปลาค่อน้อยบ่พี่น้อง ตีเงี้ยหล่อนเบิด พุ้นนะ โอ้ หล่อนทุกหลัง โอ้ย บ่มีเหยื่อมาย่างเลาะยามมื้อคืนเนาะ เลาะยามมื้อคืนเนี่ยผมว่ามีลุ้น มีลุ้นกว่านี้ หลังนี้บ่หล่อน หลังนี้ยังอยู่ เขียดอีโม่ขาวแพ้แว่อยู่ โอ้ เป็นไงเนาะพี่น้อง หลังนี้ก็ไม่ เบิ่งสนทางนี้ มีความหมานบ่ โอ้ มันถืกแต่อยู่ป่าบ่วะ สายนี่ก็อยู่คือเก่าไหม เหยื่อหล่อน อันหล่อนอันบ่ มุบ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 เลยวะ เอา นี่หล่อน อันหลังนี่หล่อน มีลุ้นบ่ เอา แก่ไปทางนี้อีก สามสี่หลัง เอา หลังนี้ โอ้ ตีเขาแก่ซื่อพี่น้อง บ่ถืก พุ้นน่ะ ปลาลูกคอกอะ หมู่ปลาลูกคอกยามยามยามอยู่ ตีเบ็ดผมบ่ถืก เอา หลังสุดท้ายฝั่งทางนี้ เดี๋ยวจะเก็บกลับไป ไปลุ้นฝั่งพุ้นนะครับ โอ้ ตีหล่อนซื่อๆ พุ้น ปลาแล่นพี่น้อง พุ้นน่ะ ปลาแล่นบึ้มบึ้ม โอ้ย คือบ่กินติดเบ็ดวะ พุ้นน่ะ โบบะโบบะอยู่ ปลาน่ะ โอ้ย ปลาหลายครับพี่น้อง เอา ไปลุ้นทางพุ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดแป๊บนึง เบิ่งหลังนี้กัน โอ้ย เป็นไงหลังนี้ โอ้ ถืกกันตัวพี่น้อง ถืกจนตาย สงสัยถืกตะเว็นไปแล้วพี่น้อง ถืกตะเว็นจนตายครับ อ่ะ แต้มที่สอง ตาย ตายแองแซง ไป เบิ่งสายนี้กันพี่น้องบัดนี้ สายทั้งปุ่นได้ตัวเดียว นี่โอ้เขียดยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง โอ้ เบิ่ง บ่ได้ใส่เบ็ดสายไว้คือเก่า มันกัดอยู่เด้พี่น้องพุ่นน่ะ มันมากินเหยื่ออยู่พุ่นน่ะ แผ่แว่อยู่พุ่นเบ็ดผม โอ้น่ะ กัดไปพัน แต่ว่าหังบ่อยู่ ปลาค่อน้อยบ่วะพี่น้อง ฮะเบิ่งมุมทางนี้กัน กัดทุกหลังพุ่นน่ะตีทุกหลัง ตีบ่อยู่อ่ะ เกาะอยู่นำ เอาเบิ่งทางนี้กัน เป็นไงเนาะพี่น้องไป นี่ก็ตีหล่อน หลังนี้ก็ตีหล่อน โอ้ หลังพุ่นก็ตีหล่อน เห็นบ่ เอายังเก็บกลับ อีกบ่กี่หลังแล้วพี่น้องโอ้ยคือ เป็นไงเนาะความหมานมื้อนี้เนาะ <laughs> ความหมานเป็นไงเนาะมาซ้ำไม้เก่า บ่บุบบับบุบบับให้เลยวะพุ่นน่ะ มีแต่ตีหล่อนนะพี่น้อง มีแต่ตีหล่อนซื่อๆ สองหลังเอาสองหลังสุดท้าย เป็นยังไง มีรุ่นบ่ มีหือมีอือบ่ โอ้ย บ่มันคือเนี่ย ตีร่อนนั่นน่ะ ตีร่อนไปซื่อๆ เบิ่งหลังสุดท้ายเด้อพี่น้อง หมูไปเลียดอยู่หั่นนะเพียง คอบีแข้งนี่ หมูปิลิหมูปิลิ หลังสุดท้ายหมูปิลิพี่น้องอยู่บ่เนาะบัดเนี่ย พูดล่ะ เห็นบ่ โอ้อยู่บ่เนาะเดี๋ยวมึงเด้อพี่น้อง เอา ลุ้นกันพี่น้อง โอ้ยบ่อยู่แล้วอีหลีหลุดไปแล้ว โอ้เป็นเสียดายครับวะ โอ้ ว่ามันพันห้อยมันหมูอยู่เบิดคืนตีมันแหลกอีเล่ไหนตัวใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย โอ้พูดอะ จะว่าพันอิหยังพันหญ้าพันยูไปเบิดคืนเลย โอ้ยหลุดไปตอนเลย ก็เสียดายแต่ว่า ปลาหญ้ามุนปุ้ย แสดงว่ามันเข่าบ่จัง หลุดได้ โอ้ย เสียดายเด้พี่น้อง เอ้า บ่เป็นหยัง ก็ไปสรุปผลงานกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง สรุปผลงานครับ ผลงานเช้านี้ครับ โอ้ ฝนมาแม่พี่น้อง พูดอะ ฝนมา ฝนมา ผมต้องฟ้าวกลับเลยเนี่ย เนาะ <laughs> ต้องฟ้าวกลับพี่น้อง ขี่มอไซค์ สรุปผลงานกันครับผม เบ็ด 30 คัน ได้มื้อนี้ <laughs> บ่ค่อยหมานปานใดครับ ได้สองตัว นี่ก็ตัวไคแน่อยู่ครับเนี่ย พอได้แล้ว แลงแล้วง่ายอยู่พี่น้อง ครับผม ก็คือสิได้เอาไว้สั้นๆ แค่นี้ อำลาพาจากไปพี่น้อง เพราะว่าฝนมาครับ ผมก็มาไกลเติบ ขี่มอไซค์พร้อม ฝนตก หาหม่องหลบบ่ทันครับผม เสื้อกันฝนก็บ่ได้เอามา อ่ะ จังใดกะอย่าถิ่มอย่าปากันครับพี่น้อง หมานแน่บ่หมานแน่ กะติดตามกันคือเก่า เบิ่งกันคือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ได้อำลาพาจากพี่น้องเอ้ย ได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ